มาแล้วนะคะ สวัสดีหนีห่าวค่ะ ลูกๆอนุบาลสองที่น่ารักของเราซื้อเลย สวัสดีหนีห่าวค่ะ เจอหน้าเราซื้อต้องทำยังไงนะหนีห่าวนะคะ สวัสดีหนีห่าวนะคะ ลาก่อนก็คือจ้ายเจี้ยน แต่เรายังไม่จ้ายเจี้ยนนะ เราจะหนีห่าวกันก่อนนะคะ วันนี้เด็กๆเราจะมาเรียนกันเรื่องตุ้งอู้ ตุ้งอู้ แปลว่าสัตว์ไหนเด็กๆอ่านออกเสียงตามเราซื้อสิตุ้งอู้ อ่ะพร้อมเรียนแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมเรียนแล้ว ไปกันเลยคำแรกคำแรกโอ้โหเป็นรูปแมวน่ารักนะคะ แมวภาษาจีนอ่านว่าเมา เมา เด็กๆอ่านออกเสียงตามหมดซื้อ เมา เมาแปลว่า แมวนั่นเองนะลูก เมาแปลว่าแมว ไหนเด็กๆ แมวร้องยังไงนะแมวร้องห้องห้องหรือเหมียวเหมียว แมวร้องห้องห้องหรือเหมียวเหมียวคะลูกอ่าแมวร้องเหมียวเหมียวใช่ไหมแมวร้องเหมียวเหมียวนะคะอ่าเด็กๆอ่านออกเสียงเราตามหมดซื้อเมา เมาแปลว่า แมวนั่นเองนะลูกต่อมาต่อมาอ่านใครอยากเก่งอ่านออกเสียงดังๆนะคะ ยิ่งออกเสียงดังยิ่งอ่านออกเสียงเก่งเท่านั้นเลยนะไป คำต่อมาโอ้โหนั่งตาแบ๊วตัวสีน้ำตาลเลยนะคะ นั่งแบ๊วแบ๊วสีน้ำตาลเลย เป็นรูปอะไรลูกน้องหมานะคะ หรือว่าสุนัขนั่นเองนะคะอ่ะภาษาจีนเราจะอ่านออกเสียงว่าโก โกแปลว่าหมานะคะ หรือสุนัขนะคะ โกแปลว่าหมาหรือสุนัขนะคะ ไหนเด็กๆอ่านออกเสียงตามหมดซื้อหน่อยโก โก ออกเสียงดังอีกนิดนึงเราซื้อไม่ได้ยินเลยโก อ่าเก่งมากๆเลยค่ะลูกโอ้โหออกเสียงดังฟังชัดมากๆเลยอ่ะทีนี้ไปคำต่อมาคำต่อมาโอ้โหสีชมพูมาเชียวตัวนี้ตัวอะไร เด็กๆเห็นรูปนี้คือตัวอะไรลูกตากลมๆมีจมูกรูบานๆด้วยปากจูๆหมูใช่ไหมปากจูๆก็คือหมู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 นะคะอ่ะหมูภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าจู หมูภาษาจีนเราอ่านออกเสียงว่าจูไหนเด็กๆอ่านออกเสียงตามหมอซื้อสิจู ใครออกเสียงไม่ได้ทำปากจูเราพูดว่า จูอ่า ขอดังอีกนิดนึงเริ่มได้ละจู จูแปลว่า ว่าอะไรลูกจูแปลว่าหมูนะคะอ่าสุดยอดเลยจูแปลว่าหมูนั่นเองโอ้โหอนุบาลสองออกเสียงดังฟังชัดมากเลยลูก มาคำต่อมาโอ้โหตัวนี้หลากหลายสีตัวนี้หลากหลายสีลอง เอ็ก อี เอ็ก เอ็ก นะคะตัวนี้อ่าหลายสีเลยนะลูกแล้วก็ลอง เอ็ก อี เอ็ก เอ็ก ด้วยตัวนี้คือตัว ตัวอะไรคะ ไก่ใช่ไหมไก่ภาษาจีนเราจะพูดว่าจี จี จีแปลว่าไก่นะคะ จีแปลว่าไก่นั่นเองนะลูกอ่ะไก่ภาษาจีนเราจะอ่านออกเสียงว่าว่าอะไรดี ว่าอะไรนะ อ่าเก่งมากค่ะไก่ภาษาจีนอ่านออกเสียงว่าจีนั่นเองสุดยอดเลยเหรอซื้อยกนิ้วให้เลยนะคะคำต่อมา คำนี้ฟึบฟึบฟึบโอ้โหเป็ดกำลังชูมือบายบายด้วยเป็ดตัวเหลืองอ่อยเลยนะลูกเป็ดภาษาจีนนะคะเราจะอ่านว่ายา ยา ยาแปลว่าเป็ด ยาแปลว่าเป็ดไหนเด็กๆอ่านออกเสียงตามซูซิยาเป็ด ขอดังอีกนิดนึง ยาเป็ด อ่ะเป็ดร้องยังไงลูก ร้อง x e x x หรือกาบกาบกาบคะ ร้องไง อ่าร้องกาบกาบกาบใช่ไหมแล้วก็เป็ดอาบน้ำในคลองใช่ไหมลูก อ่าต่อมาต่อมา คำนี้อ่ะมีเป็ดและตัวนี้คล้ายๆเป็ดเลยนะคะแต่ว่าตัวสีขาวเหมือนกันเลยตัวนี้อ่านว่าเออ อ่ะใครทำไม่ได้ห่อลิ้นขึ้นไปเอออ่ะเออนะคะเออตัวนี้นะเด็กๆอาจจะไม่ค่อยเจอนะคะตัวนี้คือเออที่แปลว่าห่านนะคะห่านจะตัวใหญ่ๆใหญ่กว่าเป็ดอีกนะคะแล้วก็มีสีขาวนั่นเองนะคะคำศัพท์คำต่อมา อ่าโอ้โหคำนี้นะคะดูในรูปเป็นตัวการ์ตูนเนี่ยดูน่ารักมากๆเลยนะคะเสืออ่ะเสือเสือคือตัวอะไรนะลูกแลบลิ้นสีแดงๆตัวนี้คือตัว อ่าตัวนี้คืองูนั่นเองนะคะงูเด็กๆออกเสียงตามหมดซื้อซิเสือ เสือ อ่าเสือแปลว่างูนะคะงูเป็นสัตว์อันตรายนะคะเด็กๆห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดถ้าเจอนี่วิ่งหนีให้ไกลอยู่ห่างๆเขาเลยนะเสืออ่าออกเสียงตามหมดซื้อเสือแปลว่า งูนะคะงูภาษาจีนพูดว่า เสือเก่งมากๆเลยนะคะ อ่าตัวนี้โอ้โหตัวนี้ร้องฮี่ตัวนี้ร้องฮี่นะคะตัวนี้ก็คือ หมา อ่าอ่านออกเสียงตามหมดชื่อหมา หมาแปลว่า ม้านะคะหมาแปลว่าม้านะคะม้าภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า ว่าอะไรลูก ขอดังๆโอเค อ่านออกเสียงว่าหมานะคะที่แปลว่าม้านั่นเองอ่า ต่อมาโอ้โหตัวนี้น่ารักหูยาวๆเลยหูยาวๆนะคะหูยาวๆเราจะอ่านเขาว่าทู่เจ๋ออ่าทู่เจ๋อ ทู่เจ๋อนะคะทู่เจ๋อคือกระต่ายนั่นเองนะลูกทู่จื่อคือกระต่ายนั่นเองนะคะอ่าคำต่อมาถ้ามีทู่จื่อเราต้องมีอะไร เหมือนนิทานเรื่องอะไรนะกระต่ายกับ กับอ่าถูกต้องนะคะกระต่ายกับเต่านั่นเองนะคะซึ่งเต่าภาษาจีนนะคะเราจะอ่านออกเสียงว่าอูกุย อูกุย ออกเสียงตามเราซื้อ อูกุยอ่ะอูกุยคือเต่านั่นเองนะคะ เต่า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 มันมีสี่ขานั่นเองนะลูกนะอ่ะอ่านออกเสียงตามมาซื้อเต่าภาษาจีนพูดว่าอูอะไรนะลูก อูกุยอ่ะสุดยอดเลยนะคะ อ่ะทีนี้โอ้โหตัวนี้เราซื้อชอบมากๆเลยนะคะตัวนี้มีหูมีตาหางยาวคือตัวอะไรลูกมีหูมีตาหางยาวก็คือต้าเสี่ยงนะคะต้าเสี่ยงอ่ะอ่านออกเสียงตามเราซื้อซิต้าเสี่ยง ขอดังอีกนิดนึงเพิ่มวอลลุ่มให้เราซื้อหน่อยต้าเสี่ยงอ่ะต้าเสี่ยงแปลว่า ช้างอ่ะสุดยอดเลยลูกต้าเสี่ยงแปลว่าช้างนั่นเองนะคะอ่าเก่งมากทีนี้เรามาดูซิอ่าถึงหน้านี้แล้วนะคะมาเล่นเกมกันเถอะเราเรียนคำศัพท์มาเยอะแล้วทีนี้ได้เวลาเล่นเกมกันแล้วนะคะมาดูกันนะลูก คำศัพท์คำแรกอ่าไม่ใช่คำศัพท์สิ อันนี้เขาจะให้เราทำอะไรนะให้โยงภาพนะคะให้จับคู่ภาพกับคำศัพท์นะคะทีนี้คำแรกคือคำว่าอูกุยนะคะคำแรกคำว่าอูกุยที่แปลว่าอะไรก็ไม่รู้แหละนะคะแล้วก็มีคำว่าหมานะคะคำที่สองคือคำว่าหมา คำที่สามคือคำว่า โกนะคะเราซื้อให้เวลาเด็กๆนะคะทั้งหมด กี่วิดีสิบวินะคะให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่กันนะเดี๋ยวเราซื้อจะเฉลยนะคะเราซื้อนับถอยหลังนะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลานะคะอ่ะเรามาดูกันสิใครว่าอูกุยแปลว่าเต่า ใครว่าอูกุยแปลว่าเต่า มาอูกุยคู่กับตัวไหนหนึ่งสองสามชวงอ่ะใครตอบแบบนี้แสดงว่าถูกต้องเก่งมากๆเลยปรบมือให้ตัวเองนะคะดูคำที่สองนะคะคำที่สองหมา หมาแปลว่าอะไรนะหมาจับคู่กับภาพเที่ยวอะไรดีเฉลยชวงอ่าหมาคู่กับภาพมานะคะใครตอบแบบนี้ก็ปรบมือให้ตัวเองไพไพโซ นะคะและภาพสุดท้ายนะคะโกก็น่าจะเป็นตัวนี้เลยก็คือเป็นน้องหมานั่นเองนะคะโอเคเก่งมากปรบมือให้ตัวหน่อยเย่ใครถูกหมดเลย ยกมือ ใครถูกสองภาพ ใครถูกภาพเดียวไม่เป็นไรนะคะทีนี้นะคะเราเล่นเกมเสร็จแล้วนะคะแล้วก็หมดแล้วนะคะสิ่งที่เราซื้อจะให้เด็กๆทำนะคะเป็นการบ้านสำหรับวันนี้นะคะการบ้านสำหรับวันนี้นะเราซื้อจะให้เด็กๆนะคะหยิบกระดาษ เอ สี่ ขึ้นมานะคะกระดาษหนึ่งแผ่นอะไรก็ได้นะคะวาดรูปสัตว์ที่นักเรียนสนใจและระบายสีให้สวยงาม ทำเสร็จนะคะให้หนูถ่ายรูปคู่กันนะคะอ่ะสมมุติอันนี้เป็นกระดาษนะให้หนูถือมาแล้วก็ถ่ายให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปคู่แล้วก็ส่งมาให้เราซื้อดูนะคะแล้วเดี๋ยวเราซื้อจะตรวจงานให้ สำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อก็จะฝากให้เด็กๆเนี่ยกลับมาทบทวนคำศัพท์อีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ จ้ายเจี้ยน บ๊ายบาย